โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยเชื้อสายดาวร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUPERWINX1 โอ้มื้อนี้คำค่าตาเลยทุ่มหนึ่งครับผม ทุ่มหนึ่งเป๊ะๆเลยครับงานนี้ รถรถกูวูบรถกูวูบ โอ้โหนี่แหละจุดกลาง บีบแตรใส่กูเหมือนมึงตามกูทันเนาะ กูจะอยากหัว เฮ้ อาสามนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ขี่ไปแล้วก็ปล่อยแล้วก็เร่งแล้วก็ปล่อยแค่นี้ก็ตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล้วครับ รถพี่เขาดีจริงนะอาสามบอกเลย อ้าวนึกว่าจะตามมาทันทั้งนั้น บีบแต่ใส่หยังนำมาทัน โอ้เสียงแม่งโคตรโหดอ่ะ อ๋อห้ามไปเติมลมสักหน่อยเพราะว่าห้องต้องเช็คระยะลมทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละครั้งเขาเอิ้น ต้องเช็ค ลมเราต้องเช็คสัปดาห์ละครั้งนะจ๊ะน้องๆหนูๆการขับรถ โอ้ โอ้ ว้าว สามสามสามหกจ้า กูดูว่าเสียงรถ รถบัสคันใหญ่สินะเออเดี๋ยวไปรถกระบะหาง E ยี่สิบมันเติมกับปตทได้บ่ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะลองเป็นน้ำมันปตทดูไหม เออที่เขาเป็นข่าวมาเราก็สงสารเขานะครับเราก็จะเติมน้ำมันเขาดูนะครับว่า น้ำมันเขามันจะดีหรือว่าไม่ดีอย่างที่เป็นข่าวหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะเราก็จะลองให้ สามสาม สามเจ็ด สามหกที่ อืม ยางเราก็เป็นยางคอซ่านะผม อ่าคอนติ คอซ่า ร้อยเจ็ดสิบกับร้อยยี่สิบ ก็ยางใหญ่กันเลยทีเดียวแหละ ดูมิติมันก็จะลดมันก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ดี เอาจวดต่อ จวดต่อไม่รอแล้วนะ เราจะจวดต่อไม่รอแล้วนะเพื่อน Let's go พูดอะไรวะ ครับ เฮ้ยพี่เขาต้องตามเรามาแน่เลยถ้าพี่เขามาทางนี้เราจะถ่ายเขา เราจะถ่ายแกนะ ใช่หรือเปล่าตามมาไหม พี่ไปไหนครับพี่ อ่ะ กลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน ตัวไม่วะ โอ้ตัวไม่วะ ตัวไม่วะ ฝากติดตามช่องเนี้ย เดี๋ยวเอาสติกเกอร์ให้ โอ้โห โอ้ท่อโคตรลั่น ท่อลั่นดีชอบ เอ้ยสติกเกอร์กูหาย <laughs> เดี๋ยว หาสติกเกอร์กัน นี่เดี๋ยวละ
เฮ็ด ยูทูบ นำบ่ครับ
แมนครับผม ครับ
เห็นเห็น
เอาเอาไปติด
หน้าบ้านประจำอยู่ครับ
เอาไปตัดมึงนี่เด้อ
ครับ
เอาไปตัดอะไรออกแล้วมาติดชิวเอาคันยากติดชิวดิแต่ว่าแบบไม่กำลังสั่งเห็ดอยู่ครับ มันเป็นแบบนี้เลยอ่ะอ่า
ที่อยู่โคกรามบ่ครับ
แมนหกลามไปทางใด
โคกรามบ่ครับ
หกลามเหมือนกันบ่
ครับ
เอาไปเฮา
ที่ผ่านหน้าบ้านดูอยู่ครับ
<laughs>
ร้านปุ๋ยผมอยู่ร้านปุ๋ยข้างวัดป่านะครับ
ฮะ
ผมอยู่ข้างวัดป่านะเพื่อนผม
ข้างร้านค้าร้านค้าใดปะ
ข้างข้างวัดป่าครับ
ข้างหยังก่อ
ข้างวัดป่าครับข้างไปข้างไปวัดแจ้งครับ
อ๋อ เล่เล่บ้านโคกรามไปบ่
อยู่อยู่โคกรามครับ
อยู่โคกรามด้วยกัน
ร้านปุ๋ยครับ
อ๋อร้านปุ๋ยร้านที่มองขามสะพานไป
โอ้ครับอยู่ฝั่งข้างไปวัดแจ้งครับ
ฟังทางไปมันแจ้ง
อยู่ฝั่งขวา
ขามสะพานมาบ่
ครับ
ออกมาจากบ้านโคกรามสิบ่
อยู่ในบ้านโคกรามครับ
อ่า
เป็นที่ผ่านหน้าบ้านดูอยู่ครับ
<laughs> คือว่าทักคือว่าทัก <laughs> ป้าป้าป้ากลับบ้าน นี่เราก็เข้าจะไปกับน้องครับผม ซื้อยัง ซื้อยัง
ซื้อแบกครับ
ซื้อแบงค์
ครับ
เฟซบุ๊กซื้อยัง
เดี๋ยว ฮอดบ้านจะคุยกันก็ได้ครับ
ฮะ
พี่มาเอาเมียมาโคกรามมันบ่
อ่า
ครับ
<laughs> ป้าป้าป้า ฮะ ไปก่อน <laughs> โอ้ได้ โอ้ตัวคนตัวคนลั่นอ่ะ เอออาสามของเรานั่นเอง โอ้ ยิงด้วยยิงด้วย นานๆจะเจอทีอาสามเหมือนกัน แต่น้องเป็นตัวใหม่นะสวยว่ะ ตัวใหม่งามว่ะ Let's go Let's go ได้เพื่อนร่วมทางแล้วครับผมงานนี้ ก็มันสิครับ โอ้ยนึกว่าอะไรเราก็ไปเจอเขาอยู่ในปั๊มปตทนะเมื่อกี้ มาแล้วอ่ะอาสามมาก็เลยเอ้ยทำถ่ายทำทำทำไปตักเอา จวดแท้จวดแท้ เรียกไปบลูทูธมาอยู่หูแม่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 เลยนะ เป็นงานในเมืองเหรอ อาจจะแม่น เชียร์เชียร์หนักๆเลยสิครับมาแบบนี้ บ่โหดว่ะครับบ่โหดไปเลยว่ะ แล้วครับโชว์เลย โอ้ ตาม มาดูกันว่ารถน้องเขาจะแรงจริงป่ะ อาสามตัวเก่ากับตัวใหม่แล้วอันนี้ไม่ได้หมอนะแต่ข้างหน้ารถจะหมอบป่ะ หมอบป่ะไม่หมอบก็กันโอ้แรงกว่าตัวใหม่ ว่าตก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 ใครตก โอ้โหร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบยังตามไม่ทันเลยครับ พี่น้อง หนีไม่ได้แต่ตามไม่ทัน โอ้ยทำตัวไม่แรงเลย แรงเกิน เราต้องคุยกันหน่อยแล้ว <laughs> โคตรจะแรง เราก็จะลองงัดกันเลยนะครับผม งัดกันตรงนี้เลย เด้อ คนแรกเลยวะ
นะครับ
คนแรกเลยวะ
มันก็ซื้อทำกันแล้วครับ
บูบูทวดบูทวดซื้อไม่ใส่
มี ท็อปปี้ครับ
จักบาท
ห้าร้อยกว่า
ฮะ
ประมาณห้าหกร้อย
หาร้อยกว่า ไปคอมเมนต์ช่องเลยเดี๋ยวขอไปเดี๋ยวขอไปทัก
ครับ
ไปไปคอมเมนต์ช่องเนี่ย โอ้ยร้อยห้าสิบ โอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนพอเป็นคีโร่ มองมองไม่ค่อยเห็นเลยผมมืดว่ะ โอ้ยคนบ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกันตัวนี้ กูยันมันไม่ได้อัดคลิปแล้วตอนนี้ อัดบ่วะ ว่าแน่ใจ อัดอยู่ปะ โอ้ย ตามมาตามมา เฮ้ยพาไปเล่นโค้งกันหนูหนู น้องๆหนูหนู วู้ฮู้ได้เพื่อนกลับบ้านแล้วหนึ่งคนอาสาเหมือนกันด้วยแต่เขาเป็นอาสาตัวใหม่หล่อว่ะไอ้สัตว์อาสาตัวใหม่มันโคตรหล่อบอกเลยโคตรหล่อ โคตรหล่อครับน้องๆ มันมืดนะมันเป็นตาชีอะไรตรงนี้ ว่าน่ะนี่ไง โอ้ย มันมืดมันขี่บอเร็วมาได้เอาครูบาอาจารย์จ้า เลยน้องมันจะโชว์มันจะเทโค้งโชว์เรา เราต้องตามไปดูหน่อย เราจะกินโค้งเลยไหม โอ้โห อย่างตดเลยครับผม อยากได้หน้า อาร์ สาม ตัวใหม่วะแม่งโคตรสวย ใช้ยี่ห้อรุ่นอะไรวะบลูทูธ ถามมาตอบเลย มาคอมเมนต์ตอบให้นะ <laughs> ใช่ยี่ห้อบลูทูธอย่างครับ คอมเมนต์หน่อยเด้อเออเออเออ โอ้ไงเอ้ยไงเอ้ยไงเอ้ยไปหนากว่าเลย เดี๋ยวเช่ง่ายเลยครับงานนี้ มีสะบัดมีสะบัด ข้างหน้าพาสะบัด ผมนี่อย่างชอบเลย ขับโคตรโหด ขับโหดดีเลยนั่งมาทันเลยเนี่ย โอ้หน่อยมันคุ้นชินทางหรือมั้งไอเรายังไม่ก็ยังไม่ชินเลยไอ้เหี้ยขับมาตั้ง <laughs> ขับมากับโดนเหรอ โอ้โหสองเดือนสามเดือนเหรอก็เลยชินทางอยู่ โอเคผมเราก็ไม่มีอะไรแล้วเราก็กลับบ้านด้วยกันกับน้อง อาร์ สาม ตัวใหม่ครับผมโอ้โคตรหล่อบอกเลยน้องเขาหล่อจริงๆ โอ้โห มีสะดุ้งมีสะดุ้ง แต่ว่ายางน้องไม่ดีนะเป็นยางเดิมนะครับผม ถ้าน้องเปลี่ยนยางน้องจะเทโค้งมันกว่านี้น้องบอก ต้องหางบหาตังค์เปลี่ยนยางแล้วน้อง โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ